จากหน้าไพ่นะมีเป็นดินหน้าพฤษภกันมังกรหน้าน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ลมเมถุนตุลกุมนะคะไม่มีธาตุไฟนะคะอย่างเดียวนะนอกนั้นก็ เป็นดินน้ำลมนะคะขาดไฟอย่างเดียวนะคะคือ เด่นๆเป็นวันอาทิตย์กับราศีสิงห์นะคะ ก็มาดูนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเขา ยังแอบซ่อนความรู้สึกบางอย่างไว้อยู่นะหรือแอบสอดส่องคุณอยู่เลยนะก็ยังดูชีวิตคุณตามโซเชียลได้นะสองเหรียญนะคะเขาคิดที่จะวนเวียนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ infinity ไม่จบนะ แต่ว่าก็รู้ว่าคุณรอตั้งดาบอยู่นะเพราะคุณต้องการความจริงจังชัดเจนนะอาจจะมีประเด็นกันอยู่นะ Queen of Swords นะคะเป็นแม่ไม้ได้นะเขาอาจจะมีประเด็นกับคุณอยู่นะคุณก็เลยตั้งดาบใส่เขานะแต่เขายังคิดที่จะกลับมานะ ยังแอบซ่อนความรู้สึกให้คุณอยู่นะเจ็ดดาบนะ เคยเดินจากไปแล้วนะหรือไม่ก็ตอนนี้ก็ แยกกันเป็นเรียบร้อยแล้วนะ8ถ้วยยังเหลือ2ถ้วยตั้งอยู่ยังมีความรักอยู่นะก็อาจจะมีประเด็นกันเรื่องไม่เข้าใจนะอย่างที่บอกนะเขาหรือคุณตอนนี้ไม่ได้คบกันนะแยกกันอยู่ก็ได้นะแล้วก็9ถ้วยนะเพศ LGBT ได้นะแทน ไพ่นะแล้วก็เป็นคนเจ้าชู้เจ้าสำราญตัวหวาน เป็นคนเข้าหาเยอะนะคะชอบหวานนะคุยเสน่ห์ คุยเก่งมีเสน่ห์นะหวานไปทั่วนะไม่ได้คิดผูกมัดคือ The Fool มาอีกต่างหากนะคือ อาจจะเพราะว่าอย่างนี้มาขยายก็แสดงว่ามาขยาย8ถ้วยนะที่เคยเดินจากจบไปแล้วแล้วก็แยกกันชั่วคราวนะเพราะด้วยความเจ้าชู้ของเขานะคือ9ถ้วยนะสำมะเลเทเมาสายปาร์ตี้คนเข้าหาเยอะเพียบเลยนะคะมาเป็นฮาเร็มได้เลยนะก็ผู้หญิงเยอะหรือผู้ชายเยอะก็ได้นะคะเจ้าชู้คาสโนวาคาสโนวีเลยนะบริหารเสน่ห์เต็มที่นะสายปาร์ตี้ด้วยแล้วเขาก็เป็นคนที่รักอิสระนะชอบท่องเที่ยวหรือไม่ก็คือ ไปเรื่อยๆค่ะชีวิตค้นหาสอดแสวงหาสิ่งที่ใหม่ๆไปเรื่อยๆนะรวมทั้งเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะเจอใครก็คุยจีบดะไปทั่วนะคะเจอใครก็เปิดรับพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่เริ่มต้นใหม่เสมอนะแต่ว่าไม่คิดผูกมัดลงหลักปักฐานหรือแต่งงานกับใครนะเพราะความเจ้าชู้นะยังมีความสุขอยู่นะ เต็มเลยนะคะในขณะที่ก็จบกับคุณไปแล้วนะคะก็เสียใจอยู่เหมือนกันนะแล้ว8มาลบ9นะเหลือ1ถ้วยนะคะยัง เรียกว่า พร้อมที่จะเริ่มใหม่กับคุณนะมี1ถ้วยนะแต่ว่าเขาไม่คิดผูกมัดนะแถมยัง มีคนเข้าหาเขาเยอะด้วยนะก็ยังชอบบริหารเสน่ห์เป็นตัวท็อปตัวป๊อปอยู่นะชอบทำตัวเหมือนโสดนะคะแต่ว่าจริงๆอาจจะไม่โสดนะคะถึงแม้เขาจะมีความสัมพันธ์หรือมีคนคุยมีแฟนเขาก็ยังทำตัวเป็นอิสระคุยกับสาวๆหนุ่มๆต่อไปเรื่อยๆนะคะทำคะแนนไปนะแต่ว่าไม่มีสถานะหรือว่ายังไม่คิดจะแต่งงานผูกมัดกับใครนะ The Sun นะตามด้วย Strength แล้วก็5เหรียญนะ คุณยังนั่งเป็นที่หนึ่งในใจนะ The Sun ก็คือเขายังเห็นแสงสว่างอยู่นะก็คือคุณยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะแต่ว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันนะคะชอบงัดข้อกันนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมกันนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชอบควบคุมบงการข่มคู่กัดนะมีความแตกต่างทางอายุเชื้อชาติศาสนาได้นะคะห่างกัน 5-10 ปีนะตอนนี้ก็ มีความรู้สึกเหงาคิดถึงหรือขาดเงินได้นะ5เหรียญก็คือเขาเหงาเศร้าขาดการเติมเต็มนะคืออาจจะมีคนมากมายนะคะแต่ว่าเขา ยังเหงานะเพราะขาดคุณอยู่นะก็คือ ไม่อบอุ่นเท่าเหมือนตอนที่มีคุณนะคือคุณเป็นคนที่น่ารักสดใสเป็นแสงสว่าง inspiration นะคะแล้วก็เป็น The Sun สำหรับเขานะตอนนี้เขาก็เลย เหงานะคิดถึงอยู่นะคะแต่ว่า อาจจะมีประเด็นกันอย่างที่บอกนะแล้วมีความแตกต่างกันด้วยนะก็ต้องปรับตัวนะคะหนึ่งดาบนะคะเขาคิดที่จะตัดสินใจชัดเจนหรือตัดคุณหรือเปล่าแล้วมาดูนะ ตามด้วย Knight of Cup กับ Page of Cup นะคะ Page of Cup คือยังมีความรู้สึกรักรู้สึกดีๆอยู่นะเหมือน Knight of Cup นะคะ Knight of Cup นี่ก็เหมือนกันเป็นไพ่แทนเพศจะ LGBT นะคะเพศที่ทางเลือกได้นะแล้วก็ยังเป็นไพ่ง้อจีบด้วยนะคะทั้งสองใบนี้นะคะแต่ Knight of Cup จะเป็นแนวเตาะสายจีบไปเรื่อยนะคะ Page of Cup เป็นแนวขอโทษนะคะซึ่งเขาอาจจะคิดที่จะตัดสินใจที่จะกลับเข้ามา พูดคุยกับคุณนะด้วยความที่ยังรู้สึกชอบอยู่นะแต่ว่า Knight of Cup คือจีบดะไปทั่วนะคะก็ยังไม่ได้ผูกมัดเหมือนกันนะคะไม่ได้มั่นคงนะคะเป็นแค่ Knight of Cup นะก็ยังได้กลับมาคุยกันนะคะแล้วก็จะมีการขอโทษขอโพยด้วยนะคะ Page of Cup นะคะก็ น้อมน้อมมาเลยนะก้มหน้ามาเลยนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ